สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาฟังแม่พูดครับ ก็แม่เป็นแบบนี้ไงครับ FC
สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วหมาไม่ได้กลัวหรอก หมาก็นึกว่ามึงทำอะไรยุกยุกยิกยิกที่ไหนได้ไม่มีอะไรบอแบ <laughs> หมามองไม่เห็น พี่พิกุลทองสวัสดีค่ะ ขี้คุยมากเลย ปณิต้าสวัสดีค่ะ
มาฟังแม่พูดครับ
ไปเล่าเรื่องตลกให้แม่ฟังนะ มาเรียก
มาฟังครับ
แม่สาไว้กับแก่ใช่ไหมโอ้โหพูดไม่ดูเบ้าหน้าผู้ให้กำเนิดเลย ถ้าหน้าแม่สากับแก่ผู้ให้กำเนิดก็กับแก่คือกันละวะ
ก็คือยาย
<laughs> อันนี้แม่สาไม่โกรธนะถ้าบูลลี่หน้าแม่สานะ พี่สากลสวัสดีค่ะ ถ้าเกิดผู้ชายคนนี้เขาบูลลี่หน้าแม่สาบูลลี่ร่างกายแม่สาแม่สาไม่โกรธเลย เพราะว่าถึงยังไงยังไงอะนะผู้ที่ให้กำเนิดแม่สาคือน่าจะต้องอายกว่านะ ถ้าว่าแม่สาเป็นกับแก้นะอีแม่ก็กับแก่คือกันละวะ
ยาย คือยายคนหนึ่ง
<laughs> ผู้ให้กำเนิดก็กับแก่ละวะ ใช่ไหม ถ้าแม่สาไม่สวย ผู้ให้กำเนิดก็ไม่สวยแหละ มันเป็นตามกรรมพันธุ์น่ะ สวัสดีค่ะ ว่าข่อยขี้ร้ายแม่ข่อยก็ขี้ร้ายคือข่อยนี่ล่ะด่าข่อยก็ส่ำด่าแม่ข่อยนั่นล่ะแหมเอาติเอาโลดแล้ว พี่โอปโป้สวัสดีค่ะ แม่นบ่ค่ะ ถ้าบูลลี่หน้าตาร่างกายแม่สานะ เท่ากับบูลลี่ผู้ให้กำเนิดแม่สานั่นแหละ ฮักคือเก่า ขอบคุณค่ะพี่นวลศรี อาแดงดำนาแล้ววันนี้อาแดงบอกโอ้ยอยู่แต่ในรถอ่ะ วันนี้อยู่แต่ในรถ จะเรียกมากิน แกงหน่อไม้ อยากกินมากเลยชอบกินแกงหน่อไม้แบบบ้านๆนะแต่กลัวมากเลยกินแล้วต้องไปนอน แสบท้อง <laughs> ห่อนท้อง พี่โชติโรจน์สวัสดีค่ะ พี่สุพจน์สวัสดีค่ะ โอ้มันบอกว่ากับแกมีอะไรกับขี้เกียจ มูติ <laughs> มันว่าไม่สาตุ๊กแกมันอะยังกระจิ้งจกโดนประตูหนีบ มิ้งนางรองสวัสดีค่ะ เป็น FC ใหม่ใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะพี่วินยูเนี่ย พี่อะตาดีมากเลยพี่ตาถึง <laughs> พี่อะตาถึงนะ ถึงแม่สาจะดำถึงแม่สาจะกับแก้ถึงแม่สาจะเป็นกุลาเป็นอะไรก็ช่าง แต่เป็นผู้หญิงที่มีคนอิจฉาเยอะมาก จริงไหมพี่ แม่สาเป็นผู้หญิงที่มีคนอิจฉาเยอะมากนะ เป็นผู้หญิงไม่สวยที่มีคนอิจฉาเยอะมากเลย <laughs> เรื่องลือเรื่องลือ ถึงจะดำถึงจะขี้เหร่ถึงจะโดนบูลลี่ยังไง แต่ก็มีคนอิจฉาแล้วก็มีคนดูเยอะนะ คนนู้นก็พูดถึงคนนี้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 พูดถึงนะ ฉันเป็นคนที่มีคนอิจฉาเยอะมากแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเนาะยายหนอมเนาะ <laughs> ขนาดไอ้อ้วนมันบอกว่าเกลียดนักเกลียดหนายังอดดูฉันไม่ได้เลยสวัสดีหมู
แน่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 
<laughs>
สวัสดีหมูเออ
ตอนนี้หมูและปลาไหลรับชมร่วมกับคุณ
ก็เป็นอย่างนี้ไง
ใช่ไหม ขนาดกระบือยังมาดูเลยนะกระบือสวนยางยังมาดูเลย
เนี่ยก็ปากเป็นอย่างนี้แหละ
เปิดเพลงเฉยๆกระบือสวนยางยังมาดูเลย เอาไหนพี่ก้องมาละติ พี่โอเล่พี่โอเล่เนาะไอเนาะเจ้าคิดเบิงเอาเจ้าคิดเบิงแม่ใหญ่ FC จำเลยยังมากมื้อนี้แหมถือข่อยจีบเป็นไดติดตึ้ง <laughs> แต่ว่าเลาน่าฮักเด้อ <laughs> เอาไว้เป็นหมู่แม่ใหญ่หนอมแหม แม่ใหญ่ลำจวนเอาไว้เป็นหมู่แม่ใหญ่หนอม ให้เขาเจ้าคุยกัน <laughs> ฮักมาหาปีบ่เปลี่ยนใจขอบคุณค่ะพี่วันใหม่ พี่อิสราพรสวัสดีค่ะ สวนยางมีตัวเงินตัวทองไหมแม่ บ่จักคือกันค่ะ แต่ว่าเคยเห็นอยู่ดอกมัน คันสิมีก็มีบ่กี่ตัวดอกมีตัวแม่กับตัวผู้มันนั่นล่ะ มันออกลูกบ่ได้ดอกมันกินหลายไขมันอุดตันเส้นเลือดมันแล้วล่ะ อืม แม่นพี่สมชาติมันไม่กระดากปากที่ว่ามันว่าคนอื่นเนาะเว้าเอาโลดแล้วอ้ายเฮางามเฮาก็บอกว่าเฮางามแหล้วเนาะ แต่ขนาดอ้ายยังบอกว่าเจ้าของเป็นก้องแหม <laughs> น้องมันก็พอปานกันนั่นล่ะ พี่คิวสวัสดีค่ะ คุณคิวจัดไอ้ไหลกับไอ้หมูหน่อย ให้จัด <laughs> จัดไปไว้ไหนอะพี่ <laughs> จัดแล้วจัดแล้ว จัดแล้วให้จัดไปไว้ไหนอะคะหืม ให้จัดไปไว้ไสแหม่ ซัวปานนั่นบ่อยากเอามือไปบายเอาอีหลี คันซัวปานนั่นซัวขนาดนั้นบ่อยากเอามือไปบาย เจ้าคิดเบิ่งว่าข่อยขี้เดียดปิงส่ำใดแหมข่อยขี้เดียดส่ำใดปิงข่อยซังส่ำใดปิงอะแหม คือให้เลือกระหว่าง ให้แม่สาจับปิงมาดึงมาถึง ทำให้มันตายอ่ะ กับให้แม่สาเลือกที่จะแบบเดินเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วไม่เห็นมันอีกเลย ปิงมันตามมาได้ไหมคะ ตามมาไม่ได้นะ ปิงมันตามเรามาไม่ได้ค่ะ ปิงมันอยู่ในน้ำแม่สาเกลียดมากขี้เดียดพูดอีหลี นะ ถ้าเทียบไอ้กระบือเทียบไอ้ปลาไหลเทียบไอ้อะไรพวกนั้นที่แม่สาเกลียดนะไอ้จระเข้อะไรพวกนั้น ถ้าเทียบว่าพวกมันเป็นปิงเนี่ยนะ แล้วมีทางเลือกอยู่สองทางระหว่างให้แม่สาไปจับมันมาดึงถึงแล้วทำให้มันตายเนี่ยนะ กับการที่แม่สาเดินเข้าไปอยู่ในบ้านปิดประตูซะ อันไหนอะที่จะดีต่อสุขภาพจิตแม่สาที่สุดนะ ถ้าเป็นพี่ล่ะ พี่เลือกเอา ถ้าเป็น FC FC เลือกเอาค่ะ กว่าที่จะไปดึงไปถึงให้มันตายเนี่ย แม่สาจะต้องสติแตกก่อนไหมคะ นะแม่สาเลือกที่จะเข้าบ้านและปิดประตูยังไงยังไงปิงมันก็ตามมาไม่ได้ค่ะ นะ แม่สาเลือกที่จะปิดประตูดีกว่า มันหยาบมันมึนมันเป็นตาขี้เดียดค่ะให้ข่อยเอามือไปบายข่อยบ่อยากบายข่อยเว้าอีหลีข่อยขี้เดียดข่อยซังมันแหม เว้าเล่นได้อยู่ต่อยได้อยู่ค่ะเล็กๆน้อยๆให้ข่อยไปดึงไปทึงให้ข่อยกลับไปฆ่าไปเหยียบไปยีมันแบบว่าให้ข่อยขยะแขยงตีนข่อยน่ะข่อยเฮ็ดบ่ได้ค่ะข่อยขี้เดียดอีหลีข่อยเว้าอีหลี ขี้เดียดแรง ได้ยินคำว่าจัดเดี๋ยวมันขึ้นอีก <laughs> ให้มันขึ้นโลดอ้ายให้มันขึ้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 นไปเรื่อยๆมึงอย่าลงคือบั้งไฟเด้อให้มึงมีแต่ขึ้นอย่าให้มึงลงมึงอย่าลงขึ้นให้สูมีแต่ขึ้นโลดซุมซุ่มสูนั่น อย่าลงแม่นบ่ ขึ้นโลดสูนั่น ขึ้นให้มันสุดยอดพู้นกูสิอยู่ขี้ดินเองดอก <laughs> แม่นพี่วันใหม่ขยะแขยง สิให้ไปจัดมั่งหยังตั้งแต่แนมก็ยังบ่อยากแนม ข่อยก็เกลียดคือกันพี่คิวข่อยก็ซังมันคือกันแหมซังคือหยังนี่ ถ้าให้มันตายเอาเองจักโดนโดนปานใดมันสิตายแหม อันพวกมึนๆนี่เทวดาก็บ่อยากเอานรกก็บ่อยากเอาค่ะมันมึนมันหยาบแหม คันว่าซังนี่ซังอีหลี ซังร้าย คันว่าขี้ไก่เดือนเอาตีนบี้คือหยังนี่ล่ะ <laughs> พี่ใบตองพี่นิว พี่นิว อัน บักม่วงกวนเจ้ามันสิเบิด ข่อยเสียดายแหมเสียดายข่อยได้กิน ข่อยบ่
อ้าวก็ประมาณนี้ FC เห็นหรือยังครับ ให้มันขึ้นให้มันขึ้นให้มันขึ้น โอเคครับ